สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลับมาพบกับพิมพ์เช่นเคยนะคะ dr. PIMKHWAN วิจิตรพิมลค่ะ อย่างที่คุณพ่อคุณแม่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะ ว่าน้องแต่ละช่วงวัยจะมีพัฒนาการและก็ความสามารถทำสิ่งต่างๆ ได้ซับซ้อนแล้วก็แตกต่างกันออกไปค่ะ อย่างเช่นนะคะ ด้านร่างกายและสติปัญญานะคะ ด้านการเคลื่อนไหวนะคะ ด้านการใช้ภาษา ด้านการช่วยเหลือตนเองและก็สังคมค่ะหนึ่งนะคะ อย่างเช่น วัยเด็กแรกเกิดนะคะ น้องๆจะกินจะนอนจะร้องไห้แล้วก็ถ่ายท้องนะคะ ต่อมานะคะอย่างที่สองเป็นวัยเด็กทารก เป็นวัยที่ต้องการเรียนรู้ในการพูดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็พัฒนาการทางด้านร่างกายเพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สามารถคลาน ยืน เดิน แล้วก็หยิบของเล่นได้เองค่ะ สาม ค่ะสำหรับวัยที่กำลังเรียนรู้นะคะ จะมีพัฒนาการทางด้านร่างกาย สมองและอารมณ์อย่างรวดเร็ว เป็นตัวของตัวเองสูงนะคะ แล้วก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับค่ะ สี่ นะคะ เด็กก่อนวัยเรียนนะคะ เด็กในวัยนี้นะคะจะชอบสงสัยและก็ช่างสังเกตค่ะ ห้า นะคะ วัยสุดท้ายนะคะ คือวัยเรียน